สวัสดีครับ พาพี่พาน้องเบิ่งงานหม้างเฮ้านะครับมื้อนี้ นี่ครับ หม้างเฮ้าเฮ้าสองชั้นเนาะครับ ครับ นี่อย่างเดียวครับ โอ้หนาวทั้งหนาวทั้งเมียครับ หม้างอย่างเดียวครับ หม้างได้ครับแต่ประกอบบ่ได้ครับ โอ้ ถึงสูงหนึ่งอย่างนะครับ เฮาแต่ปีได้บ่นี่ครับนี่หกกับหก ถอดแล้วครับ มาเบิ่งเอาครับ ผู้ใดว่ามาเกาหลีสำบายครับมาเบิ่งครับ หนาวขี้มูกย้อยขี้มูกหยังก็บ่ได้เซาครับนี่ นี่ครับบรรยากาศรอบนอกครับ ว่าภายนอกก็สิมีแต่เฮ้า แต่ภูเขาล้อมรอบเนาะครับเนาะ แต่ภูแต่ป่าครับ อ้อม นี่ครับ ม้างอย่างเดียวครับ ครับพี่น้องไปเบิ่งข้างหลังเนาะครับเนาะ เอ้อ อึ๊บ อึ๊บ โอ้ปวดไหล่ก็ลงยากครับผม เพิ่งเนาะครับ อันนี้ม้างแต่ชั้นในออกเนาะครับเนาะนี่ ม้างชั้นในออกมันเป็นเฮ้าสองชั้นเนาะครับเนาะ พระเจ้าไว้แต่เพาะพริก ยามหนาวนะครับนี่เป็นร้านเพาะพริกครับนี่ ร้านเพาะพริก นี่ครับ คนเคยอยู่เฮ้าอยู่เฮ้าชั้นประจำก็สิรู้นะครับว่าเฮ้าสองชั้นเป็นแบบใดนะครับก็สิประมาณนี้แหละครับนี่ เฮ้าสองชั้นครับ รื้อชั้นในออกเนาะครับเนาะนี่บ่รู้ว่าเขาเจ้ามือออกออกไปเฮ็ดหยังเนาะครับนี่ ม้างออกครับโอ้รกแรงครับ เฮ็ดตะลิกตะขางครับเดี๋ยวเรา บ่ขนาดนี้ครับเพิ่นเฮ็ดหยัง ถอดถอดตัวอันติดมอเตอร์ไหมพ่อน่ะอันน็อตตัวเดียวเห็นไหม แม่น ถอดตัวนั้นค่อยสวก สวัสดีน้ำเอ้านี่บอกบอกไว้สิเอา เอา นี่ครับ รื้ออย่างเดียวครับนี่ ไอ้ตัวนี้ก็ สิเป็น ตัวพันผ้าคอนเทนนะครับเนาะผ้าคอนเทนมันสิมีผ้าคอนเทนอีก มีผ้าคอนเทนอีกชั้นหนึ่งนะครับนี่ตัวนี้ก็สิเป็นหมุนผ้าคอนเทนปิดผ้าคอนเทนเปิดผ้าคอนเทนนะครับนี่ตัวนี้ หลายๆคนก็เคยสมัยจำอาจสิรู้ครับ แต่อันนี้ส่วนมากเขาเจ้าเฮ็ดแต่หน้าร้อนเนาะครับอันนี้เฮ้าสองชั้นเขาเจ้าไว้ปลูกชำบักพริกซื่อๆเนาะครับเนาะ นี่ครับ เฮ้าสองชั้นเนาะครับ มองมาว่าก็นี่ครับออกจากนี่ครับนี่ นี่ครับนี่ ออกจากอันก็ดอนี่ครับนี่ นี่ครับ ของเก่ามันก็สิอยู่นี่เนาะครับนี่ ของเก่ามันก็สิอยู่นี่ครับ โอ้ เทิงหนาวครับ หนาวก็หนาวครับขี้มูกย้อยก็ย้อยครับ ถอดครับถอดครับหมางทุกอย่างครับ มอเตอร์พันผ้ายางครับ มอเตอร์ขับเคลื่อนหลายๆอย่างเนาะครับ ใส่ไฟมื้อนี้ใส่ไฟ ใส่ไฟสิบสองโวลต์ ไฟหม้อแบตเตอรี่เรานี่ก็สามารถ ต่อได้เนาะครับนี่ต่อได้มันหมุน ไฟสิบสองโวลต์ครับตัวนี้ โอ้บ่แม่นโอนตัวนี้ยังค่อยสิสิบสองโวลต์ครับนี่ นี่ ตัวนี้ใส่หม้อแบตไอ้สว่านนี่ก็สามารถหมุนได้ครับนี่เคยเฮ็ดอยู่ครับ โอ้ นี่ครับบรรยากาศครับ หนาวครับ ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับก็ ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันแหน่เด้อครับเพื่อให้ ผู้ถ่ายคลิปมีกำลังใจเพื่อได้ทำคลิปใหม่ๆให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ การทำงานแต่ละมื้อว่าหมู่ผมสิเฮ็ดอิหยังสิทำอิหยังก็ขอให้พี่น้องติดตามให้เด้อครับเด้อ ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับก็จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะครับสวัสดีครับ